ระดับเวทีนานาชาตินะครับของน้องเทนนิสครับ จะดูมีประสบการณ์มากกว่านะครับแต่ว่าเทควันโดนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับจะประมาทไม่ได้นะครับ
คือครับเพียงเสี้ยววินาทีนะครับจังหวะจะโคนนะครับน้องเทนนิสของเราครับมาในมุมน้ำเงินนะครับ ออกสีน้ำเงินครับ ส่วนเมียนมานะครับ ดาซี่ อูจูเลียสนี่ก็ มาในเกราะสีแดงครับนี่เช็คอุปกรณ์กันก่อนนะครับ
นะครับ แต่ ไม่ขึ้นนะครับสัญญาณไฟขึ้นไหมฮะ ลองลองเช็คกันก่อนนะครับอ่าขึ้นนะครับทั้งหมวกทั้งเกราะป้องกันตัวนะครับ
ลองเกราะกันให้เรียบร้อยนะครับ
จากที่เห็นนี่ก็เราได้เปรียบนะครับเรื่องความสูง เอาครับเกมกำลังจะเริ่มขึ้นครับ ชิงเหรียญทองครับเทควันโดรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงครับ
เอาครับยกแรกเริ่มต้นครับสองนาทีของยกแรกครับดูครับ น้องเทนนิสพยายาม เข้าทำก่อนเลยนะครับนี่ครับ เดินเข้าหาเลยครับ ประมาทไม่ได้นะครับนักกีฬาจากเมียนมา
โอ้โหยันครับแล้วก็ดูดิครับว่า คะแนนจะขึ้นหรือไม่ครับ
ยังไม่เนี่ยครับได้มาแล้วครับหนึ่งคะแนนครับ
ช่วงออกอาวุธนี่ต้องน้ำหนักโอ้โหเตะขึ้นสูงนะครับดูครับสามคะแนนครับเราเป็นสี่คะแนนครับออกนำ
โอ้โหเต็มเต็มครับ
เดินหน้าเข้าใส่ครับเทนนิส
แต้มที่ห้านะครับจากการที่เขาออกนอกเขตครับ โอ้น้องเทนนิสนี่ บุกเข้าใส่เลยครับตั้งแต่ยกแรกครับ ไม่รีรอเนี่ยครับ ไม่ให้นักกีฬาเมียนมาได้เข้าทำเลยนะครับ เรียกว่าไล่ตอนให้ออกไปเลยครับ
ตั้งรับอย่างเดียวครับ เมื่อสักครู่เราได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับเป็นหกแล้วนะครับ
นี่ครับ footwork
ป้องกันยังไงครับ เดซี่
พยายามชกสวนมานะครับ ผู้ตัดสินให้แยกก่อนครับก่อนกลับมาสู้กันใหม่ครับ แต่ละจังหวะของน้องเทนนิสนี่หนักจริงๆครับ
ขึ้นเป็นเจ็ดต่อศูนย์ครับ ยังเดินหน้าเข้าใส่ครับแหมเขาก็พยายามนะครับ ตอบโต้มานะครับแต่ว่าช่วงที่ยาวกว่าก็เนี่ยครับโดนยันล้มลงไป
เราทะลุไปแปดต่อศูนย์แล้วครับ คือเขาพยายามเข้าหาเรานะครับแต่เข้าไม่ถึงครับแล้วน้องเทนนิสเองก็พยายามเนี่ยครับ เปิดเกมบุกก่อนเลยนะครับ
เปลี่ยนมาครับอ๋อดูครับ เข้าไม่ถึงจริงๆครับ
ช่วงเรายาวกว่าด้วยนะครับและเนี่ยครับไหลไปเป็นสิบเอ็ดแต้มครับในยกแรกครับจบไปครับ
โอ้โห
นี่คุณพ่อก็มาด้วยนะครับ
ครับ นั่งเชียร์อยู่ขอบสนามนี่ครับ โอ้ดูจากยกแรกแล้วนี่ ไม่มีอะไรหนักใจสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงที่ยาวกว่าของน้องเทนนิสนี่ เดซี่ของเมียนมานี่เข้าไม่ถึงเรานะครับ นำอยู่สิบเอ็ดต่อศูนย์นะครับ ต้องมาดูว่ายกสองนี่ จะสามารถตอบโต้เราได้หรือไม่ครับทำคะแนนได้หรือไม่นะครับ
ยกแรกนี่เห็นเลยนะครับเข้าไม่ถึงตัวเลยครับ ไปฟังคำแนะนำจากโค้ชเฮยองซอกหรือโค้ชชัยศักดิ์นะครับเรียบร้อยครับ ได้สัญญาณผู้ตัดสินครับมาสู้กันต่อในยกที่สองครับ ดูครับเขาจะแก้เกมยังไงครับกับการที่เข้าประชิดตัวเราไม่ได้เลยนะครับ ทางด้านของดาซี่จูเลียสอูครับ
คือพยายามจะทำคะแนนให้มากเนี่ยก็จะต้องเตะสูงเข้าไว้
นี่ครับโดนเตะศีรษะอีกแล้วครับน้องเทนนิสทำได้ไปบวกไปอีกสามเป็นสิบสี่แล้วครับ
นะ ครับ พอจะเข้ามาก็กลายเป็นว่าโดนเราสวนกลับเข้าไปครับตอนนี้คะแนนหนีไปเป็นสิบสี่ต่อศูนย์ครับ ยังทำคะแนนไม่ได้นะครับเดซี่ เอาเตะครับขึ้นไหมให้คะแนนไม่ขึ้น โอ้โดนศีรษะหรือเปล่า ยังไม่ขึ้นเช่นกันครับ
เตะนี่โดนเกราะต้องเซ็นเซอร์ต้องทำงานด้วยนะครับถึงจะได้คะแนนนะครับ
โอ้ดูสิครับนี่ครับ
นี่ครับมาอีกหรือเปล่าครับอืม
ขึ้นไหมครับ
ยังไม่ขึ้นครับอาจจะยังโดนไม่จะแจ้งเท่าไหร่นะครับ
ไม่ขึ้น บวกเพิ่มมาอีกสองคะแนนครับเป็นสิบหกครับ เข้าไม่ถึงจริงๆนะครับ
พยายามหาเหลี่ยมแล้วนะครับ นอนนิสเองก็เนี่ยครับตั้งรับดีด้วยนะครับและมีจังหวะจะดักกลับแบบนี้ครับ
อ๋อนี่ครับพยายามครับพยายามเล่นสูงนะครับแต่ก็ไม่ถึงครับ
โอ้โหเนี่ยครับ
กลายเป็นเสียคะแนนให้เราด้วย
โดนตัดแต้มไปนะครับ จังหวะที่ตัวออกนอกสนามแล้วก็แต้มมาเป็นของเทนนิสครับ สิบเจ็ดศูนย์แล้วแหละครับ
โดนแต่ว่า อาจจะเบาครับเซนเซอร์ยังไม่ทำงานเอาเลยครับอ้าวออกนอกสนามอีกหรือเปล่า
เนี่ยครับ โดนไปอีกแต้มหนึ่งครับเนี่ยครับ
นั่นเลยครับ
แต่เข้าไม่ถึงจริงๆครับเนี่ยครับ คือเราไม่ถอยนะครับเราเดินเข้าหาเขาเพื่อไม่ให้เขาตั้งตัวแล้วก็จบยกสองครับ
ครับ
น้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจครับนำนักกีฬาจากเมียนมาอยู่ สิบแปดต่อศูนย์ เลยครับ
ครับ แล้วก็ต้องเรียนท่านผู้ชมครับว่าในส่วนของการถ่ายทอดสัญญาณจากสนามเทควันโดนี่ก็ โดยทีมงานของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับที่จัดทีมงานนะครับไปถ่ายทอดสัญญาณครับ การแข่งขันเทควันโดครับให้ ทุกทุกท่านได้รับชมกันครับ
นี่ครับคุณพ่อเห็นตัวเองในจอเลยครับ
ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ นำอยู่ห่างเลยทีเดียวครับ สองยกสิบแปดต่อศูนย์เลยนะครับ
คุณพ่อสิริชัยวันนี้ กลับโรงแรมยิ้มได้แน่นอนครับสถานการณ์ตรงนี้นะครับ น้องเทนนิสนี่ก็เป็นบัณฑิตจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
มาดูยกสุดท้ายครับ
เอาละครับยังเดินเข้าทำเหมือนเดิมครับแต้มไหลไปเป็นยี่สิบสองแล้วครับ
ดูว่าเมียนมาจะได้คะแนนจากเราหรือไม่นะครับ ก็พยายามตอบโต้นะครับแต่ว่าตอบโต้ก็ต้องป้องกันตัวเองไปด้วยครับเพราะว่านี่คะแนนก็ไหลไปเป็นยี่สิบสี่แล้วครับ
คือจะเข้าทำก็ต้องคิดนะครับเพราะว่าโดนสวนแต่ละครั้งนี่เป็นแต้มทุกทีนะครับ นะครับผู้ตัดสินต้องเตือนให้เข้าทำกันหน่อยครับ
นี่ครับตอนนี้ครับแค่ป้องกันตัวครับน้องเทนนิส แล้วก็เดซี่ก็คงอยากจะขอคะแนนสักคะแนนสองคะแนนครับจากเรานะครับ
มีบ้างครับอยาก ตีไข่ให้แตกหน่อยครับ
แต่จะเข้าจังหวะไหนเท่านั้นเองครับตอนนี้ยังเข้าไม่ติดเลยครับ
คือ
ไม่เออครับเป็นคะแนนของเราที่ขยับไปอีกครับยี่สิบหกแล้วครับ
ฟุต ฟุตเวิร์ก น้องเทนนิสนี่ดูครับเข้าทำยากนะครับ คือพอมาก็ถอยครับแล้วก็หาจังหวะดักเข้าทำนะครับเนี่ยครับ
เนี่ยก็ยกเท้ากันไว้นะครับแล้วก็ยกคางไว้นี่คู่ต่อสู้เข้าลำบากครับ ป้องกันตัวดีครับ แล้วก็หาจังหวะทำแต้ม ได้ตลอดนะครับ
นี่พยายามสุดๆเลยครับดาซี่จูเลสอูนะครับก็ไม่รู้จะเข้าทางไหนเหมือนกันนะครับเนี่ยครับพอเข้ามานี่ก็
กลายเป็นเข้ามาจะโดนด้วยซ้ำ
โดนดักสวนครับ เหลือสิบวินาทีโดยประมาณครับโดนอีกแล้วครับนี่ครับเตะหัวได้ครับน้องเทนนิสโอ้
<laughs> นี่ครับดูดิครับเอาขึ้นสูงอีกแล้วครับ
จังหวะเกี่ยวเมื่อสักครู่นี้ครับได้มาอีกสามแต้ม
คงไม่เอาแล้วว่าเดซี่ เนี่ยครับ
แล้วก็
หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับ
Xin chúc mừng vận động viên giành chiến, chiến thắng trong trận chung kết hạng cân dưới bốn mươi chín ki lô gam của nữ và đã giành tấm huy chương vàng,
โอ้ น้องเทนนิสพันธะวงศ์ วัฒนกิจครับก็เอาชนะทาง ด้านของ ดาซี่จู เลสอูจากเมียน มาไปสบายๆนะครับ ยี่สิบเก้าต่อ ศูนย์ นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
vận động viên Phan Park.